มาจะ1 ชั่วโมงแล้วรู้สึกยังไง
ง่วงนิดหน่อย ง่วง
มันไม่มีอะไรทำอย่างงี้ใช่ปะ เราน่าจะใกล้ถึงแล้วเพราะว่า สวยแบบไม่ได้ตั้งตัว เป็นไงบ้างคะ
ดูใหญ่กว่า บขส
ออกกว่านี่ออกแล้วกว่า
ตุ๊กตุ๊กตุ๊ก
พันทุกถ่านหรือเปล่า
บรรทุกถ่าน ไม่ได้บรรทุกถ่านแต่ว่าบรรทุกเราสองคนไปสามย่าน กินเพิ่ม
กราฟฟิตี้ นี่เจอของเล่น
อาจารย์อะไร ลิ้นชักอะคริลิก
จะลองอันนั้นไหม
ดูนะคะทุกคน Amazing.
วันนี้เราจะกินอะไรกันนะ
กินหมู
แบบ
หมู หมู
พอแล้ว
เราจะกินหมู
แต่หมูยังไม่มา
แต่หมูยังไม่มา
กินอาหารว่างไปก่อน
นะ
กินอาหารว่างไปก่อน
อาหารว่างมีแค่น้ำจิ้ม
เธอออกเคยกินปะ
ฮะ
เคยกิน
ยัง ก็เลยอยากลองดู
แปลว่าอร่อยไหมเนาะ
ลองดูก่อน
อร่อยปะ เรากินกาแฟดัดฟ้า
เราจะไปกินอเมริกาโน่ค่ะ
ที่
ที่ไหนสักที่
<laughs> ไปดูตรงโน้น
แพทจะทำไง สูงมากอ่ะ บินได้ปะ
ฮะเขา5 ปี
อยากขึ้นไปดู
อ๋อ
สวยอ่ะ
ถ้ามีแต่ผีเสื้อกินได้อะ
เฮ้ย กินง่าย ติดฟิล์มกระจก100
ติดที่นี่เนาะ
ถูกไหมถูกอยู่นะ
โอ้ ขึ้นก่อนเนาะ
ลงล่างแล้วปะ
อ่าฮะ ใช่ถึงแล้ว
ฮะ
โอ้ทำอะไร
ถ่ายท้องฟ้า
วันนี้เราเป็นคนชั้นสูงค่ะ
อ๋อ